อาจะเอตัวเองเราอยู่กันในเกม Dead by อีกแล้วนะ วันนี้ บอกเลยไม่ได้มา ทำคลิปธรรมดานะ วันนี้เรามาทำคลิปกับ โปรนะครับผม นี่นะครับเห็นไหม ต่อหน้าต่อตาฉันเธอทำอย่างนั้นได้ยังไงดูครับเฮ้ย เฮ้ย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  ไอ้ชี้โอ้โหเพื่อนล้มกันหมดแล้วครับ ยังไม่ทันปั่นเลยนะ ตอนนี้ผมกดมากับเพื่อนคนหนึ่งครับที่ชื่อซันนะครับเป็นเพื่อนสนิทผมนะแล้วก็ ดูครับเราเจอกับอะไร เราเจอโป ไม่ง นี่ครับใครอยากเล่น Nurse เก่งๆนะครับดูคนนี้ไว้นะครับนี่คือ Nurse จุติ3นะ เห็นไหมครับเขาไม่ต้องบงไม่ต้อง blink เลยนะเขาเดินตีเลยครับแม่งมาละกูดูทรงดูดิเห็นไหมใครเขา blink กันดูเขา blink ดิครับโอ้โห blink โคตรแม่น เนี่ยใครที่เล่น Nurse เก่งๆเนี่ยมาดูคนนี้ไว้นะครับเห็นไหมเฮ้ยเขาวับดูดิ เฮ้ย เนี่ย Nurse ของจริง Nurse No หนึ่งผมบอกเลยคนเนี้ย แม่ง ใครเล่น Nurse เก่งๆเนี่ยมาเจอกับคนนี้หน่อยไหมblink โคตรแม่นเลยครับดูดิ แม่นจัด คือตอนนี้ที่ผมเล่นกันคือกดมากับ เพื่อนนะครับเพื่อนในทีมนะกดมาแบบชิวๆมาแบบมาเล่นกันแบบว่าคลายเครียดนะครับ คลายเครียดไหมล่ะมึงเจอโปรครับทุกคนเฮ้ย มาแขวนจะนี่เลยเหรอวะ ใจฟากหนึ่งของแบบนะฮะโอ้โหแม่งสุดๆ โอเคครับเขาจะอุ้มใครต่อวะ ใครจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไปนะฮะ แล้วก็ปัญหาคือโปรเนี่ยไม่ได้มีแค่โปร killer นะครับ ไออดัมฟรานซิสก็โปรครับดูดิ ทุกคนจะสังเกตใน map เห็นไหมคนอื่นเขาโดนแขวนหมดแล้วนะเหลือผมคนเดียวที่ยังไม่โดนแขวนแต่แม่งแบบ โปรประทับโปรครับทุกคน ตอนนี้มีโปร2คนครับมีโปรอดัมฟรานซิสแล้วก็ โปร killer นะครับ โคตรเท่นี่ มหาเทพชนเทพฮะ แม่ง โอเคกูไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ แม่งเอ้ย เดือนเดียวผมเจอโปรทั้งโอ้โหยิ้วโคตรไหวเนี่ยครับดูครับ ไม่ต้อง blink นะต่อไปนี้ Nurse คือเดินตีได้นะครับดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 มีเดินเลยด้วยโอ้โหมึงโปรยังไงให้เดินเลยวะ โคตร โคตรจะ เอาละ พลังจงสถิตอยู่กับข้าพลังจงสถิตอยู่สถิตอยู่กับกูจริงๆว่ะมึงก็มาเดี๋ยววะ โปรเหรอมึงอะ ก็มาเดี๋ยววะมึงจะโปรได้แค่ไหนเชียวโปรล็อกเป้าหรือเปล่าโอเคล็อกเป้าโอเคกูขอโทษที่ท้ามึงเมื่อกี้ <laughs> แทงหลัง เอ้ยแทงไม่ จะกดแทงหลังเอ้ยกดไม่ทันไม่แขวนก่อน อะไรวะน่ะ เมื่อกี้กดโดนนะโดนหรือเปล่าวะ ไอ้ขนาดแทงหลังยังขึ้นไม่ทันนะคิดดูดิทุกคน <laughs> ไอ้ชี้ย แทงหลังยังขึ้นไม่ทัน ไม่แขวนกูแล้วอ่ะ สุดยอดเกม โอเคครับ เกมไว3 นาทีนะ นี่ครับมีอดัมฟรานซิสนะครับที่อยู่ข้างล่างนะเป็นโปรนะ กับคิลเลอร์โอ้โหคนจีนด้วยโอ้โห ชิงชิงช่องชิงเลยกันทีเดียวแม่ง โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับคือบังเอิญมาเจอโปรนะก็เลยจะอัดเล่นๆเฉยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบกดแวะกันเข้ามาดูนะครับผมก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ยิ้มกดไลค์นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ